ถึงถึงไหนแล้วคะ
เฮ้ยพี่สาวคนนี้ ทำไมสวยจังเลยคะ ที่สุดโอ้โห ว้าวว้าวอยู่แล้วใช่ไหมลูก อยู่แล้วค่ะ Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอชัยและก็เป็น นะคะวันนี้มาวิพาวิว่ามาตะลุยกอง Happy Sunday เรามีการถ่ายคอลเลกชันใหม่นะคะ นี่ชุดที่เรามีใส่อยู่นี่เลย ชุดใหม่โพม Powerpuff Girl นะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย วันนี้พาหนูน้อยคนนี้มาตรวจกิจการค่ะ เราจะมาดูกันว่ากองถ่ายเป็นยังไงบ้างแล้วคนนี้จะได้เป็นนางแบบกับเขาหรือเปล่าไปดูกันค่ะ ว้าวเจอพี่ๆเขาแล้วว้าวอุ๊ยตายแล้วทำไมมีคนสวยน่ารักเต็มไปหมดเลย ประเด็นก็คือตอนนี้มี mission ที่แบบเป็น mission impossible ที่ไอตื่นเต้นมากก็คือไอปวดอึไอปวดอึ มาคนเดียวไม่มีพี่เลี้ยงนึกออกไหมก็คือต้องฝากวีว่าไว้กับทุกคนเนี่ยต้องฝากวีว่าไว้กับทุกคนขอหนีไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงอันนี้คือเรื่องจริงแล้วข้างหลังคือน่ารักมาก Oh my god Oh my god
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่ค่ะในส่วนของทีมงานของเรานะคะ ก็คือเป็นทีม Love Photograph สวัสดีค่ะ ทีมภาพนิ่ง by Love Photograph นะคะ และก็ภาพเคลื่อนไหวค่ะ by คุณไผ่ไอศครีมคนเดียวเหรอ คนเดียวใช่เดียวเวอร์ไม่มีใครเลยมาคนเดียว เมื่อเช้านี้ถ่ายอะไรไปบ้างนะคะ
เมื่อเช้าถ่าย product ค่ะ แล้วก็ชุดเล่นต่างๆ
อ่า
ตอนนี้กำลังถ่ายชุดไหมพรม
อ่า
ที่เป็น Shopee อยู่ค่ะ
โอเค นี่คือเหล่า prop ทั้งหมดนะคะ อย่าบอกนะว่ามาจากบ้านคุณทั้งหมด
บ้านฉันและบ้านละโม
บ้านคุณมนและบ้านคุณละโมก็คือทั้งหมดค่ะ prop เยอะมาก oh my god สุด cute เต็มไปหมด และนี่คือห้องแต่งตัวในวันนี้ค่ะ โอ้ยอาที่ว่าของมากมายก็คืออยู่ตรงเตียงเต็มไปหมดเลย ตอนแรกมันมีกะว่าใช่พี่ว่ามันคานบนเตียง ไม่มีเตียงให้หนูคานแล้วค่ะ เอ้ยยิ้มหวานอยู่เหรอ แอร์มันเย็นหนูเลยยิ้มเหรอ อ๋อเมื่อกี้มันร้อน ตอนนี้แอร์เย็นแล้วหนูยิ้มมากแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวภาคบ่ายของเราจะเป็นชุดว่ายน้ำ oh my god oh my god สามอันเฮ้ยน่ารักมากเลยอะค่ะคุณแพชมันน่ารักมากจริงๆอะมันก็ match นะกับแบบสร้อยเอยอะไรเอยได้นะคะ โอ้โห บอกเลยว่า น่ารักมากไม่ไหวจริงๆ บอกเลย ก็คือมาถึงกองก็คือกินอาหารเที่ยงก่อนเลย ก็คือตั้งใจจะมากินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็ผมสวยเนี่ย ลาก่อนแม่ลูกอ่อนต้องเก็บ แวะมารีวิวของกันค่ะ บอกเลยว่าเป็นมิติใหม่ก็คืออุ้มลูกไปด้วยรีวิวของไปด้วยนะคะ แต่จะบอกว่าในคอลเลกชันนี้เนี่ย เรามีนี่เลยค่ะ เป็นเหล่าสกินแคร์นะคะ ที่เราทำมาใน packaging ของ Powerpuff Girl ซึ่งอันนี้เป็นแบบ limited นะคะ จะเป็นแค่ช่วงนี้เท่านั้นล็อตนี้เท่านั้นที่จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็ได้บอกว่าใครอะชอบของ Happy Sunday อยู่แล้วก็มาซื้อได้ เราจะมีนี่เลยค่ะ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย อันนี้นะคะคือเป็น Power สครับ ซึ่ง Power สครับ คืออะไร Power สครับ ก็คือ Sugar Honey Scrub ซึ่งเนื้อสัมผัสมันก็จะแบบว่าสีทองทอง มีความเป็นแบบว่า Sugar Honey นะคะว้ายแล้วเราก็ใส่มาใน packaging ของ Powerpuff Girl ชื่อว่า Power สครับ ใช้แล้วก็จะสดใสซาบซ่านะคะ ส่วนอันนี้ item ยอดฮิตตลอดกาลก็คือครีมกันแดด ซึ่งบอกเลยว่าเป็นกันแดดที่ดีมากๆนะคะ ใช้ทาที่หน้าปุ๊บอะหน้ามันจะไม่มัน หน้ามันจะมีความแบบ matte ๆแล้วก็แต่งหน้าต่อได้แบบสวยมากๆ Girls Rule Daily Protection ยู วี Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ อันนี้คือเป็นกันแดดที่แบบเนื้อดีมาก ก็มาใน packaging limited แบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนี่เลยค่ะ อันนี้คือเป็นของใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เราเปิดตัวครั้งแรกใน packaging นี้นะคะ กับ Everything Nice Body Lotion Body Lotion อันแรกของแบรนด์ Happy Sunday นะคะ ซึ่งจะบอกว่าเนื้อสัมผัสของมันดีมาก develop มันนานมากนะคะ เนื้อสัมผัสดีกลิ่นหอมแล้วก็นี่ มันจะเป็นเนื้อที่แบบมีแบบ glitter shimmer ด้วยเห็นไหมนี่นี่นี่ว่าเห็นไหมแล้วคือกลิ่นอะหอมแบบสดชื่นมากเลยค่ะทุกคนทาไปปุ๊บอะมันซึมซาบเข้าสู่ผิวง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงผิวได้แบบอย่างดีทำให้ผิวมีความนุ่มชุ่มชื่นกระจ่างใส แล้วก็ถ้าเกิดว่าผิวแบบว่าโดนแดดมาตากแดดมาอย่างเงี้ยมันจะช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆ แต่คือที่สำคัญนะที่เป็นจุดขายง่ายก็คือกลิ่นหอม เนื้อสัมผัสบางเบา แล้วก็แบบมี glitter ข้างในค่ะ ก็ทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ เป็นเหล่า body care skin care ที่ออกมาในคอลเลคชันของ Powerpuff Girl ค่ะ Limited นะคะ มาซื้อกันเยอะๆนะคะกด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 วีว่าเลือกหน่อยวีว่าชอบอันไหนที่สุดคะ ไหนเลือกหน่อยวีว่าชอบอันไหนเลือกเลย อุ้ยชอบอันนี้ body lotion นะคะ เป็นของใหม่ล่าสุดเลยอ่ะแล้วสองอันนี้ล่ะสองอันนี้ล่ะเลือกหน่อยเลือกหน่อย โอ้ เอาอะไรอ๋อพรีเซนเตอร์ของเราทำงานดีมากก็คือถือ Product ทุกอย่าง ไหนวีว่าดูสิอะ ถึงถึงไหนแล้วคะอะตาใครถ่ายอ้อใครถ่าย อุ้ยทำไมถ่ายฉั
มันไม่ช้าลูกมันตรงตามเด็กเป๊ะเลย มันไม่ช้าลูกมันมันพอดีเป๊ะเลยอันนี้แล้วบอกว่าทำไมไม่มีหนูอยู่ในนี้เลยคะเนี่ยอุ้ยอุ้ยมีว่ามีว่ามันคนนี้เลยอุ้ยอันนี้มันอันใหญ่นี่นาจริงๆเราจะเป็นไซส์เล็กกันแต่ว่านี่มีว่าหน้าเหมือนเลย
เล่นเอง
อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมีขายนะคะ แต่ว่าเป็นอันจิ๋วนะคะ เป็นอันจิ๋ววันนี้นะ อันนี้อันใหญ่เกินไปนะคะ
ขยายช่องทางการจัดซื้อนะคะ สามารถไปซื้อได้ที่คอนวีแล้วก็คือมันมีแวะถ่ายเอกสารไม่ใช่ เซ็นเอกสารก่อนเพื่อที่จะแบบนำเข้าที่คอนวีด้วยนะคะ
Powerpuff Girl ยังไม่หายก็มีนี่มา spoil ค่ะทุกคน ในส่วนของน้องทวิตตี้ทวิตใจว้ายและชุดนอนอะไร ชุดนอนกระโปรงนี่คนรอคอย แบบไม่สั้นไปไม่ยาวไปดิฉันสูงร้อยหกสิบนะคะก็คุมเข่าพอดีเป๊ะโอ้ยน่ารักมากดูดิ คือบอกเลยนะว่า inspiration ของคอลเลกชันนี้เนี่ยทวิตตี้ก็คือ
หนูคนนี้หน้าตาเหมือนทวิตตี้เลยเหมือนไหมมีว่าชอบทวิตตี้ไหมคะอ๋ออ๋อ
หิวแล้วค่ะหิวแล้วค่ะ โอเคมันมีลองชุดเสร็จแล้วไปไปไป
นี่ค่ะคืออาการของเด็กหิวนม
เขาพูดว่าหิวนมมันมีลองเสื้อเสร็จยังมันมีลองเสร็จแล้ว รู้แล้ว
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วลูก
Wait a minute แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อุ้ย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 คุณน้องกำลังทำอะไรอยู่อะคะ ใช้กันแดดของ Happy Sunday อยู่นั่นเองเออจื้อขอบคุณค่ะ อุ้ยอุ้ย
Chemical ผสม physical
เพื่อปกป้องผิวของคุณจากแสงแดดอันแรงกล้า โอ้โห รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
สุดยอดมาก ๆจริง
แห้งไว
ๆ แห้งไวค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเป็น Physical X Chemical เฮ้ยพี่สาวคนนี้ทำไมสวยจังเลยคะ
เป็นไฮโซ
น้องไข่มุกรับบทเป็นอะไรคะ บลอซัมตึ๊ดตึ๊ด สวยมากเลยค่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้โหเอ้ยเขาน่ารักกันจังเลยนะสองคนนี้เนี่ย อุ๊ย มันช่างน่ารักจังเลยค่ะ
หัวใหญ่มากทั้งคู่
หัวใหญ่มากทั้งคู่จริงๆชุดว่ายน้ำของเรามันเป็นยังไงนะคะ
หัวใหญ่มากหัว
ช่วย present นิดนึงได้ไหมคะ
อย่างแรกคือมันมีฟองน้ำค่ะทุกคน
<laughs>
หนูอะเป็นคนที่ลงน้ำอะไม่ชอบใส่ที่ปิดจุกมันบางทีมันจะรูด
เออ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 จริง
อันนี้มันมีฟองน้ำใช่
แล้วมันก็คือลงน้ำได้เล ย เออจริง
แล้วมันมันไม่ใช่ฟองน้ำแบบว่าเป็นบล็อกมันเป็นฟองน้ำแบบใส่แล้วเอ้ยสบาย
ดูดี
ใช่แล้วก็ฟองน้ำเป็นบล็อกได้ไงคือมันไม่โป๊
อ่ะยังไม่พอเพียงเท่านั้น ก็คือมันไม่โป๊มันคือใส่แล้วแบบเออพอดีเออสวยงาม
เป็นแบบว่าปกปิดเป็นวันพีซ
<laughs> ปกปิด
ใช่ ลายน่ารัก
ไม่เลยคือมันไม่โป๊จริงๆคือมันเป็นแบบว่าเนี่ยเห็นไหมตรงตรงช่วงอกเงี้ยคือมันมันไม่ต้องกลัวโป๊เลย
เออก็คือ
ข้างหลังก็แบบอ่ะข้างหลังเป็นไงอ่ะอย่างงี้ไม่โป๊ไม่โป๊เป็นสไตล์แบบไม่โป๊เป็นสไตล์แบบน่ารักกุบกิบอะไรอย่างงี้นะคะ
แล้วใครที่เป็นแบบว่าอกไข่ดาวก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าตรงเนี้ยมันทำให้มันไม่ได้ดูฟีบอะนึกออกไหมใช่ไหม
เออเออ
อันนี้ปิดอันนี้ด้วยเอาไว้ปิดนมน้อย เออใช่
อ๋อนี่ปิดนมหน่อยโอ๊ย
ใช่
มันคือแบบใส่แล้วคือสวยเลย
เราปล่อย หอมเลยไม่มีเนื้อปลิ้น
สวยผอม ก็คือวันนี้มันมีแบบไม่ได้ถ่ายแบบเพราะว่าอะไรดูแลคนนี้ดูเขาโซโซโซลูก จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่แค่เพราะว่าต้องดูแลลูกนะคะแต่ว่าคือในส่วนของเรานะก็เกิดว่าใส่ชุดว่ายน้ำก็คือมีความว่าเขินเขินเขินในส่วนของพุงเอยอะไรเอยที่ก็ยังอ่ะแบบกับให้กำเนิดลูกอ่ะเนาะมันก็ต้องเหลือพุงอยู่บ้างเนาะอะไรอย่างเงี้ยเป็นน้องๆเขามันแบบใส่ซ่าดีอะไรดีแต่จะบอกว่าชุดว่ายน้ำอะไอชอบทั้งสองแบบเลยอะใส่แล้วมันแบบอ้วนคือรักไม่ต้องรู้ไปเลยข้างหลังมีคอนเสิร์ตค่ะ ก็คือบอกเลยว่าพวกเราสามคนคิดว่าต้องขายดีมากแน่ๆค่ะคือแบบมันสวยมากไหว้ไหว้สายยอยอย่อรบกวนมาซื้อกันเยอะนะคะเพราะเราสามคนแบบตั้งใจทำมากจริงๆก็คือเป็นตัวแทนสามสาวดิฉันเป็นบลอสซัมบัตเตอร์คัพและบัมเบิลมาซื้อกันเยอะนะคะน่ารักมาก ซี อี โอทำงานหนักไม่ไหวบอกไปเลยก็คือจะบอกว่าชุดว่ายน้ำน่ารักโคตรจริงๆคือน่ารักมากแล้วแบบทรงของมันสีของมันสไตล์ของมันคือแบบถูกต้องทุกประการยังยังไม่เจออะไรที่ผิดเลยอะ ก็ถ้าเป็นวีว่าก็งงจริงๆนะคะนี่คือสิ่งที่วีว่าเห็น คนเยอะมากและทุกคนแบบว่าสนใจหนูโอ้สิ่งที่วีว่าพบเจอ <laughs> และเรื่องราวในตอนนี้นะคะคือเป็น group shot ค่ะซึ่งน้องปอปอนะคะจะต้องลงไปอยู่ในสิ่งนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะคว่ำไหมไม่คว่ำไหมนี่คือทีมให้กำลังใจ <laughs> หน้าไข่ หน้าแบบเฮ้ยมันจะได้เหรอ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้จริงด้วย สองคนบนบกเธอต้องทำให้ดีนะ
รีบทำกันดีกว่าค่ะ
รีบ คุณผู้ชมคุณผู้ให้กำลังใจนะคะสังเกตได้ว่าน่าจะชอบหมอกองเพราะว่าขากระดิกตลอดเวลา สนุกไหมคะมาออกกองสนุกไหมคะ
ปอปอต้องเป็น product
อะไรนะ
product ต้องถือ product
โตขึ้นหนูเป็นนางแบบไหมคะหรือหนูจะเป็นช่างภาพหนูจะเป็นอะไรดี ความเก๋ที่สุดก็คือเลิกจ้ะไม่ถ่ายมุมนี้แล้วไปถ่ายมุมโน้นแทนก็คือแล้วนี่คือวิธีการย้าย
ก็คือเนี่ยนะคะความสุขสนานของการออกกองก็คือเราจะต้องแบบว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆคือตอนแรกจะถ่ายมุมโน้นแต่ว่ามีคนมาแล้วก็ย้ายมาถ่ายมุมนี้แต่พอตรงนี้ปุ๊บเขาเลิกขึ้นแล้วแล้วก็เลยกลับไปถ่ายมุมเดิมซึ่งนี่แหละค่ะทุกคนคือสิ่งที่แบบว่าเกิดขึ้นประจำซึ่งเป็นสิ่งที่จริงๆเราเรียนนิเทศมานึกออกไหมแต่ก่อนนะไอ้ก็แบบออกกองอย่างนี้แล้วก็เจอกับพี่โตเฮ้ยอะไรอยู่ก็แบบลืมความหลังเนี่ยแหละมันมีเจอแบบนี้เวลาอะไรอย่างเงี้ยแหละวันนี้หนูได้มาออกกองกับแบบนี้เอ้ยมามีนะคะเดี๋ยวโตขึ้นจะได้แบบว่าทำงานเป็นโอเคไหมคะ โอเคไหมคะไปเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเขาได้มุมไหนกันนะคะ อยู่แล้วใช่ไหมลูก อยู่แล้วค่ะ เป็นไงคะวีว่าพอจะเป็นนางแบบได้ไหมคะ
ได้เลยยิ้มสวยขนาดนี้
อุ้ยยิ้มสวยขนาดนี้
นี่แหมฟินเฉย
ผ่านตั้งแต่แรกพบแล้ว
ว้า
แล้วนะ
ววันนี้แคสผ่านใช่ไหมคะ
ผ่านครับ
สวัสดีค่ะและนี่คืออีกชุดหนึ่งนะคะน่ารักมากเลยอุ้ยหันหลังพร้อมกันเลยไม่นัดหมายน่ารักมากที่สุดที่สุดที่สุดโอ้โห ว้าวว้าว อ่าสำหรับตอนนี้นะคะก็มาถึงเซตสุดท้ายแล้วซึ่งมันมีคิดว่าวีว่าก็คือแบบอ่ะยมละหนึ่งยมหนึ่งนะคะก็คิดว่าเดี๋ยวจะให้ไปชาร์จแบตบนรถแล้วก็กลับบ้านไปเลยไปทานข้าวเย็นที่บ้านให้วีว่าทานข้าวด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้เนี่ยวีว่าตะลุยกองถ่ายได้แบบปังมากน่ารักมากจริงๆแล้วก็ชุดเสื้อผ้าน่ารักมากได้บอกไปหรือยังนะมันจะมีชุดเล่นที่เป็นชุดแบบสีขาวสีม่วงกางเกงสีชมพูขายแยกกันซึ่งบอกเลยว่ามันน่ารักมากแบบไม่หวัดไม่ไหวราคาก็คือแบบน่ารักมากเสื้อหกร้อยเก้าสิบกางเกงหกร้อยเก้าสิบขายเป็นเซ็ตรวมกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คือแบบน่ารักมากคือคอลเลกชันนี้พูดเลยว่าแบบว่าต้องซื้อต้องมีจริงๆทุกอย่างน่ารักมากแต่ว่า item ที่คิดว่าเด็ดแล้วก็อาจจะหมดเร็วนั้นก็คือชุดว่ายน้ำกับชุดไหมพรมนะคะก็ไปช็อปกันได้เพราะมันน่ารักมากเลยค่ะวันนี้วีว่า bye bye กองถ่ายก่อนแล้วเพราะว่าแฟลชแรงมากเลยค่ะเดี๋ยววีว่าจะเมาแฟลชไปก่อนนะคะ bye bye ค่ะ bye bye พี่ๆทุกคน bye bye ค่ะ bye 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 ค่ะ bye bye ว้าว bye bye อุ้ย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 
ตามปรือละ
bye bye ค่ะทุกคน bye bye ว้าวกลับมาบ้านแล้วค่ะ
มาป้อนข้าวหนูวีว่านะคะ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่มันมีไม่ถ่ายแบบแล้ว ให้แบบน้องๆสาวๆสวยๆเขาถ่ายแบบไปมันมีก็คือแบบรับบทเป็นแม่ ซึ่งนี่ค่ะ และก็นี่คือแบบชุดสบายๆที่ใส่อยู่บ้านใช่ปะ พี่ว่าบอกว่าเดี๋ยวค่อยขายของได้ไหมป้อนข้าวหนูก่อนอ่ะป้อนป้อนอ่ะอ่ะป้อนข้าวโอเคอ่ะเห็นไหมล่ะคะว่า เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมัมมี่ตอนนี้ก็คือการเลี้ยงหนูวีว่า คือขอพูดขายของอีกนิดนึงก็คือไม่ได้แล้ว เพราะว่าลูกต้องการจะกินข้าวแต่ว่าอยากให้ดูลายเสื้อนะคะ ว่าเห็นไหมว่าคือเสื้อมันแบบเป็นตัวใหญ่ใส่สบายมากอ่าป้อนข้าวลูกก็ได้เห็นไหมลูกก็มีความสุข ส่วนกางเกงนี่ให้ดูลายกางเกง ให้ดูลายกางเกงว่ากางเกง คือใส่สบายมากเวอร์สีสันสดใสน่ารักนะคะ คือแบบจับคู่กันอย่างเงี้ยคือมันแบบใส่ชิลๆสบายๆอยู่บ้านเลี้ยงลูกก็ได้ ทำอะไรก็ได้ เรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้โอ๊ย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  สำหรับตอนนี้เนี่ยคิดว่าขออนุญาตไปแบบตั้งใจเลี้ยงลูกก่อน เพราะว่าลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องการตัวดิฉันมากจริงๆนะคะ ก็อย่าลืมไปกดซื้อกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น item ไหนๆก็ตามของ Powerpuff Girl Happy Sunday นะคะ น่ารักมากๆเลย ฝากชุดเล่นกางเกงเสื้อทุกอย่าง ชุดว่ายน้ำสครับโลชั่นกันแดด หมวกทุกอย่างในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ วันนี้มัมมี่กับวีว่าไปก่อนแล้วนะคะ bye bye ค่ะ bye bye เป็นการป้อนข้าวลูกพร้อมขายของที่เก๋ที่สุดแล้วอะต้องยกขาขึ้นมาด้วย
แถมค่ะ เดี๋ยวโชว์วีว่ากินมะละกอนะคะ โอ้ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ โอ้ โห น่ารักที่สุดเลยอ่ะโอ้ ฝากอีกครั้งนึงนะคะ ชุดของมามีสวยมาก ไปซื้อกันได้นะคะ อุ้ย ป้อนต่อก่อนค่ะ ป้อนต่อก่อน อึบอึบ อืม ชุดมามีสวยไหมคะ อุ้ย สวยค่ะ แต่ว่าขอกินมะกอกก่อนนะคะ อ๋อ